สวัสดีครับนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาพูดคุยก็เกี่ยวกับเรื่องดวงอีก เพราะ นักเตะนะครับที่กำลังจะย้ายเข้ามา ใน ช่วงนี้นะครับเรามีนักเตะที่ย้ายเข้ามาเนี่ยระหว่างซีซั่น ก็ลุยดิอาสนะครับแล้วก็ ฟาบิโอคาวาโยนะครับแล้วก็กำลังมีข่าวกับอีก สองคนนะครับ ก็แน่นอนนะครับหลายคนที่ลุ้นมากๆหน่อยก็จะเป็น ดาวิน นูเยส แต่อีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีข่าวอยู่แต่ว่า น้ำหนักความสนใจเนี่ยมันไม่มากพอเท่านั้นเองชื่อ Calvin Ramsay นะครับ เป็นนักเตะจากลีกสกอต อยู่สโมสรอเบอร์ดีนนะครับเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับเป็นแบ็คขวาจอมบุกแล้วก็ได้รางวัล นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีกสกอตด้วยนะครับ นี่ก็คือ ดวงที่ผมจะมาวิเคราะห์ดวง Calvin Ramsay นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ดวง Calvin Ramsay เป็นยังไงบ้าง ครับ Calvin Ramsay เนี่ยนะครับเกิด วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสาม นะครับ ใต้นักษัตริย์ปี จาก ขวาไปซ้ายนะครับเกิดปีกุยบีเดือนเป็นกีบี ยิกจู้เป็น อิกจีนะครับ ดวงนี้ ไล่นักษัตริย์ ปีและเดือนเห็นไหมครับ หน้าตาเหมือนกันเดี้ยเลยนะครับก็เกิดปีมะแม่เดือนมะแม่นะครับราศีบนเนี่ย ในหลักปีเป็นธาตุน้ำ ในหลักเดือนเป็นธาตุดินนะครับ ดิถีเจ้าชะตาเนี่ย เป็นมะเสงนะครับเกิดปีมะแม่เดือนมะแม่นะครับ วันมะเสงดิถีเจ้าชะตาเป็นธาตุไม้ไม้อีกนะครับ เป็นไม้ประดับ ธาตุให้คุณสำหรับดวงนี้นะครับเมื่อ อิทธิพลของเดือนเกิดเป็นธาตุดินนะครับ ไม้เกิดในช่วงที่ดินแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นธาตุไม้ที่ไม่แข็งแรงนะครับ ธาตุให้คุณสำหรับธาตุไม้ที่ไม่แข็งแรงก็เป็นธาตุน้ำ ธาตุไม้นะครับ ธาตุให้โทษก็คือธาตุ ดินธาตุทองธาตุไฟนะครับตอนนี้เดินไวจรในกรอบนะครับ ที่ มีการล้อมกรอบสีแดงแล้วก็มีตัวหนังสือที่มีการแรงเงาสีเหลืองๆนะครับก็คือไวจรเต็งนะครับอิทธิพล ไวจรเต็งเนี่ยเข้ามาห้าปีนะครับเป็นธาตุไฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นธาตุให้โทษแต่ ธาตุให้โทษตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลหนักหนากับเจ้าตัวเพราะ เนื่องจาก มันต้องมาดูตัวแปรอื่นๆด้วยนะครับธาตุให้โทษก็แสดงว่าเจ้าตัวนะครับไม่ได้โดดเด่นฉูดฉาดอะไรมากมายนักในช่วงที่วัยจรนี้นะครับก็เป็นไปตามศักยภาพของเจ้าตัวนะครับไม่มีจุดเปลี่ยนที่โดดเด่นชัดเจน ในช่วงที่เดินวัยจร ตัวเต็งเนี่ยนะครับก็เข้ามาตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า สองห้าหกหก สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกแปด หรือปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้เนี่ยราศีที่จรเข้ามาเนี่ยนะครับไทสวยนะครับเป็น ที่เลขยี่สิบสีแดงๆแล้วก็มีการล้อมกรอบสีแดงๆแล้วก็มีตัวหนังสือที่ถูกแรงเงานะครับตัวหนังสือสีแดงแล้วก็แรงเงาด้วยสีเหลืองนั่นแหละครับก็คือไทสวยหยิมอิง ราศีบนเป็นธาตุน้ำราศีล่างเป็นธาตุไม้ก็ ให้คุณเจ้าตัวเพราะธาตุน้ำและธาตุไม้เป็นธาตุให้คุณ แต่ตัวไทสวยเองเนี่ยนะครับก็ไปให้โทษ ดิถีเจ้าชะตาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ดีแต่ไม่ดีในที่นี้ก็คือเจ้าตัวก็ต้องมีเรื่องร้อนรน ยุ่งยากนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยมีเรื่องชวนหงุดหงิดชวนขัดข้องอยู่พอสมควรนะครับ ปีหน้าจะเป็นปีที่เจ้าตัวโดดเด่นมากนะครับปีสองห้าหกหกนะครับ ปีหน้าเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยน่าจะได้ลงสนามเยอะแล้วก็มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงบ่อยๆนะครับ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับที่จะส่งผลกับเจ้าตัวนะครับ ก็ตกลงเบื้องต้นเนี่ยนะครับ โอเคละอาบดีนเนี่ยพอใจกับเงื่อนไขก็สี่บวกสองนะครับสี่นี้ที่นี่ก็คือ liverpool จ่ายให้อาบดีนสี่ล้านนะครับ แล้วก็จะมี add-on อีกสองล้านนะครับสำหรับ นักเตะที่ชื่อ Calvin Ramsay นะครับจาก รูปดวงนะครับ ธาตุไม้แล้วก็ในรูปดวงเนี่ยนะครับ บ่งบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับเป็นคนที่ มีความเซนซิทีฟสูงนะครับ แล้วก็มี จินตนาการสูง ในรูปดวงเนี่ยนะครับมีหัวไก่แล้วก็ ในรูปดวงก็ราศีวันถ่ายเท บ่งบอกถึงสติปัญญานะครับถ่ายเทการถ่ายเทเนี่ยนะครับ มันทำให้ เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ได้ฉายแสงฉายแววเรื่องสติปัญญาเรื่องความคิดอ่านและจินตนาการนะครับในราศีวันเนี่ยนะครับมันเป็นเจซิงนะครับ เจซิงเนี่ย อิทธิพลมันก็จะส่งผลต่อเจ้าตัวเนี่ยนะครับในการแก้ไขจากปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีไหวพริบดีนะครับ Calvin Ramsay เนี่ยนะครับก็จะกำลังเดินไวจรธาตุไฟไฟเต็งนะครับเป็นธาตุไฟตัวนี้เป็นเป็นเจซิงนะครับ ในราศีวันเนี่ยนะครับมันเป็นเซียกัวโทษทีนะครับ พูดสลับกันนิดนึงนะครับ จากฟอร์มของเจ้าตัวเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยนะครับมีไหวพริบทักษะดีนะครับ เลโอเนลเมสซี่เนี่ยก็เป็นธาตุไม้ตัวนี้แหละนะครับแต่ว่าราศีวันเนี่ยไม่ใช่นะครับแล้วก็เดือนเกิดก็ไม่ใช่ เมสซี่เนี่ยเกิดเดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นราศีวันของเมสซี่เนี่ยนะครับก็เป็นธาตุดินนะครับรูปดวงอ่อนแอเหมือนเมสซี่นะครับนี่ก็เป็นนักเตะที่ทักษะดีนะครับแล้วก็สปีดฝีเท้าดีนะครับ ใช้เท้าได้ดีทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นแบ็คที่ชอบเติมเกมบุกแล้วก็ไปกับบอลได้ดีนะครับ จังหวะเข้าปะทะก็ ดุดันสรีระรูปร่างดีนะครับ แล้วก็เปิดบอลได้ทั้งซ้ายและขวานะครับการวางเท้ายิงก็ถือว่าวางเท้ายิงได้ดีถ้าเทียบกับเทรนต์เนี่ยผมว่าการวางเท้ายิงเนี่ยดีกว่าเทรนต์นะครับวิธีการเปิดบอลก็คนละสไตล์กับเทรนต์ เล่นตำแหน่งเดียวกับเทรนต์นะครับถามว่าถ้ามาแล้วเนี่ยสามารถ เบียด แย่งในตำแหน่งตัวจริงได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้นะครับเพราะว่าตัวเทรนต์เองเนี่ย ก็สามารถขยับตัวเองนะครับไปเล่นมิดฟิลด์ได้นะครับซึ่ง การยืนมิดฟิลด์ของเทรนต์เนี่ยนะครับสามารถยืนต่ำก็ได้ยืนสูงก็ได้นะครับพื้นที่ทำการของเทรนต์เนี่ย อาจจะมากกว่าเดิม แล้วก็ การเล่นในตำแหน่งในแดนกลางเนี่ยก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นตอนเทรนต์เนี่ยเล่นฟุตบอลใหม่ๆนะครับ แล้ว เนื่องจาก จังหวะโอกาสมันเหมาะสมตอนนั้นนะครับเทรนต์ ก็เลย ถูกปรับนะครับจาก ทีม ที่ดูแล ชุดเล็กของสโมสร liverpool นะครับก็ปรับเทรนต์เนี่ยนะครับให้มาเล่นในตำแหน่งแบ็คนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย นาธานียล คลายเนี่ยนะครับมีปัญหาอยู่พอดีเลยก็เป็นจังหวะโอกาสที่ดีทำให้เทรนต์เนี่ยได้แจ้งเกิดนะครับแล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็ยึดตำแหน่งมายาวๆเลยแล้วก็ ด้วย ฝีเท้าของเทรนต์เนี่ยนะครับ มี ความโดดเด่นมากๆนะครับตอนนี้อายุเพิ่งยี่สิบสามนะครับแต่ติดสุดยอดนักเตะ ในสิบเอ็ดตัว นักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับมาสามสมัยแล้วนะครับแล้วก็ติดทีมยูฟ่าด้วยนะครับ เดี๋ยว มีโอกาสนะครับผมจะทำการวิเคราะห์ดวงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นี่คือนักเตะที่จะมา backup ในตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็ด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับ สามารถ เติมเกมขึ้นไปเล่น ริมเส้น ทางฝั่งขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เท้าซ้ายได้ดีอยู่ในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับ ถ้าทักษะในการเอา เอาทักษะในการ ถ้าดูเฉพาะทักษะในการพาบอลในการเลี้ยงบอลนะครับผมมองว่า ดูดีกว่าเทรนต์นะครับ สรีระเนี่ยผมว่าดูดีเลยนะครับแล้ว หน่วยก้านใช้ได้นะครับ เรามาดูกันอีกทีนะครับจากรูปดวงเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับว่าเจ้าตัวจะประสบความสำเร็จไม่ได้ปีหน้าเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับที่จะประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นนะครับมาดูกันอีกทีว่า Calvin Ramsay นะครับ จะ ย้ายมา ที่สโมสร liverpool เนี่ยแล้วก็ มาปักหลักโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นหรือเปล่าเพราะว่าข่าวตอนนี้เนี่ยนะครับก็ กำลังชิงจังหวะกันอยู่นะครับระหว่างแรมซี่ กับนูนเยสนะครับว่าใครจะมาชูเสื้อก่อนนะครับ สวัสดีครับ